สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MayMe klp นะคะสำหรับวันนี้เมย์มารีวิวนวนิยายวายเรื่องนี้เลยชื่อเรื่องว่าเมื่อเจ้าชายมารุมรักค่ะ เรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นแนว feel good แล้วก็สนุกมากๆเลย เนื้อเรื่องนะคะก็จะมี spoil นิดนึงนะทุกคน เรื่องนี้เนี่ยโซ่ที่เป็นนายเอกของเรานะคะ เขาเป็นหนุ่มที่ดูแบบว่าหน้าตาอาจจะดูแบบธรรมดาไม่มีอะไรนะคะ แต่มีดวงตาที่แบบหวานมาก คือใครแบบจ้องตาเขาเนี่ยก็อาจจะมีเผลอหวั่นไหวได้ โซ่เนี่ยเหมือนซิ่วจากมหาวิทยาลัยเดิมมาเป็นเด็กปีหนึ่งใหม่ แล้ววันแรกเนี่ยที่เขาได้ไปมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เหมือนได้ชนกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยชื่อว่าเชนนะคะ เชนเนี่ยเหมือนเป็นหนุ่มหล่อเป็นคนดังของมหาวิทยาลัยนี้เลย พอชนกันเสร็จเนี่ยก็ไม่ได้แบบต่างคนต่างขอโทษนะ แต่เป็น feel เหมือนต่างคนต่างโทษกันเองอะเชนนะคะ ก็โทษโซแบบเล่นแต่โทรศัพท์ทำไมไม่มองทางชนแล้วก็ไม่ขอโทษ ส่วนโซ่นะคะนายเอกของเราเมย์บอกเลยว่านายเอกของเราคนนี้เนี่ยเป็น feel เหมือนแบบเก่าตีนะกวนโอ้ยหน่อยๆเหมือนเป็นคนไม่ยอม โซ่ก็แบบว่าก็ในเมื่อนายมองทางอยู่แล้วทำไมไม่หลบล่ะจะให้ฉันชนทำไมเมย์อ่านแล้วเมย์ก็แบบว่าเฮ้ย โทษแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะ ก็คือเถียงกันไปเถียงกันมานะคะ สักพักกลุ่มเพื่อนของเชนเนี่ยก็โผล่เข้ามาเหมือนแบบว่าเชนมีเรื่องอะไรอย่างนี้ โซก็คือพอเห็นกลุ่มเพื่อนของเชนก็แบบว่าเฮ้ยกลุ่มนี้นี่คบคนที่หน้าตาไหมเนี่ย เพราะว่ากลุ่มเพื่อนของเชนเนี่ยหล่อทุกคนเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เหมือนแบบเกิดจะมีเรื่องกันแล้ว แต่โซ่ของเรานะคะ ก็สามารถรอดพ้นจากตรงนั้นมาได้ และเขาก็มารู้ทีหลังอีกว่าไอ้กลุ่มที่เขาไปมีเรื่องด้วยเนี่ย เป็นกลุ่มเจ้าชายของมหาลัย เป็น feel แบบว่าคนดังของมหาวิทยาลัยนี้ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยหล่อทุกคนนะ แล้วพอโซ่รู้อย่างนั้นน่ะก็เกิดความคิดที่แบบว่าซวยแล้วไง ไปมีเรื่องกับคนดังของมหาวิทยาลัย เหมือนแบบว่าโดนหมายหัวจากกลุ่มนี้แล้วอะพอโดนหมายหัวแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมานะคะ ก็คือโซ่เนี่ยโดนลุกลานเหมือนกลุ่มเนี้ยล้อมรอบตัวโซ่อะโซ่จะไปทางไหนก็จะเจอแต่กลุ่มนี้แล้วก็จะมีประเด็นกับกลุ่มนี้แทบตลอดนะทุกคนเนี่ยเรื่องนี้เมย์จะไม่บอกนะคะว่าใครเป็นพระเอกนะพอดูจากหน้าปกเนี่ยก็คือกลุ่มนี้มีทั้งหมด6คน ทุกคนก็ต้องไปลุ้นต่อในเล่มนะว่าใครจะได้คู่กับโซนะคะ นิยายเรื่องนี้นะคะ เมย์ต้องบอกเลยว่าเป็นนิยายที่สนุกมากๆนะคะ แล้วถ้าดูจากตัวเล่มเนี่ยจะเหมือนมีเนื้อหาที่ไม่เยอะนะคะ เป็น feel เหมือนแบบนิยายสั้นแต่ความสนุกนี่แบบสนุกมากมากมากเลยนะเรื่องนี้นอกจากนี้นะคะ หน้าปกเนี่ยเมย์รู้สึกว่าเป็นหน้าปกที่สวยมากคือเห็นแล้วอยากซื้อมาเก็บไว้เลยอะในเว็บเนี่ยเมย์จะไม่แน่ใจนะว่ายังมีเปิดให้อ่านอยู่ไหมแต่ว่าถ้ามีเนี่ยเมย์จะขึ้นให้นะว่ามีแอปไหนบ้างเผื่อทุกคนเนี่ยอยากลองไปอ่านก่อนค่ะแล้วก็จบไปนะคะสำหรับการรีวิวนวนิยายเมื่อเจ้าชายมารุมรักนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา ย